แก้ได้ไหมพี่เห็นแล้วแก้ได้ไหมแก้ได้ไหม
ฮะ อ่า
ไม่ไม่ผมเป็นนักข่าวไม่ต้องกลัว
อ่า
ก็จริงๆแล้วพูดมาว่านักข่าวอะถ่ายแต่ความเป็นจริงที่แบ
แก้ได้ไหมมันต้องได้
เออ
บดีๆไอ้เรื่องจริงๆอ่ะ
มันต้องได้ปุ้ม
ไม่รู้แล้วก็มีอะไร
แล้วอย่าเรื่องจริงเป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยวหนูอยากรู้
มันต้องแก้ได้ ปัญหามีไว้แก้ ไม่ใช่ปัญหามีไว้เนี่ย
แก้แป๊บเดียว
พี่ถ้าเขาทำต่อไปมันต้องทำได้สิ
หมดหมดหมดยุคนี้ก็จบแล้ว
ไม่
เออเชื่อผมนะ
เออ
ก็ต้องร่างอะไรที่มันบังคับให้อยู่ในกรอบ
เชื่อผมนะ
ร้านไม่เชื่อพี่หรอก
พวกนี้มันระดับไหนแล้วล่ะ
แล้วเขาระดับไหนที่เขามาทำแล้วทำได้กี่เรื่องแล้วทำได้กี่โครงการ
ก็ใช่ก็ได้ก็จบแค่นั้นล่ะ
ทำได้กี่โครงการแล้วพี่
เอาอย่าอย่าทะเลาะกัน
ชาวนาก็ได้เงินแล้ว ทุกอย่างก็เรียบร้อย
ใช่ชาวนา แต่ตรงนี้มันหมดติด
ไปเดียวค่ะ
มันต้องได้
ไม่ได้
มันจะมีอิทธิพลมีอะไรมากมาย
อ๋อคิดว่า คิดว่าไม่ได้ใช่ไหมแก
ที่หมากองเดียว
ได้อ้าว
ปากไม่ค่อยดีเลย
แต่ แต่อยู่มักกะสันไม่ได้ เพราะเขาให้แค่
อืมจริงๆแล้วความจริงมันรถตู้ที่จอดอยู่ปกติเนี่ย
อะไรนะ ที่มักกะสันนะ 99 ปีเขาต้องไปใช้นี่
ลูกค้ามารอขึ้นอะถูกแล้วอะพี่
อันเก่า
เออ
เพราะจริงๆรถตู้ที่วนอย่างเงี้ยแล้วลูกค้าเนี่ยตาแตกตื่นงงกันหมด แล้วพวกคนที่มาปกติเนี่ยถ้าเจอฝนตกหรือเจอคนแก่คนไม่สบายเขารอบนรถได้เพราะรถถึงเวลาออกตรงเป๊ะ
มันระยะแรก
เออ
แต่นี่คือไม่มีเลย ลูกค้าต้องมายืนตรงไหนก็ไม่รู้ แล้วรอ
มัน
เออ
รถมาตอนไหนก็ไม่รู้ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้แล้วแม่ค้าที่เป็นลูกค้าเนี่ยเขาเช่าวันหนึ่งแพงนะพี่
เป็นระยะแรกมันไม่มีอะไร
เออ
เขาต้องปิดซุ้มกันหมดเลย
ก็แค่ทหารตำรวจ
แต่เขาเสียตังค์ไง
อืม อืม
อืมแล้วซึ่งข้างในเนี้ยเป็นของเขต
อ่าเดี๋ยว
อันเนี้ยเป็นของวิกตอรี่คนละเจ้ากัน
เดี๋ยวพออาไปแล้วก็เหมือนเดิม
คนละเจ้า
ใช่
เชื่อผมอะ
เขาเสียเงินวันหนึ่งสองพันกว่าบาทนะพี่
เดี๋ยวอ้าวแล้วเห็นมีบางเจ้าปิดบางเจ้าไม่ปิด
บางเจ้าไม่ปิดเพราะว่าเขาต้องจ่ายไง นี่ก็ต้องจ่ายหมดแหละ แต่ว่าเขา
ใช่เขาถ่ายรูปเลย
ดูว่าเขาจะยังไงกันไงคือถึงคุณไม่ขายคุณต้องจ่าย แล้วคิดว่าวันหนึ่งอะหนักไหมพี่สองพันกว่าบาท?
อ๋อ